ค่ำคืนนี้คุณพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังหรือเปล่า เรื่องราวของค่ายทหารเก่ากลางสวนยาง ที่ที่ความตายและความหวาดกลัวยังคงวนเวียนอยู่ นานมาแล้ว ในสวนยางสุดลูกหูลูกตาทางใต้ มีค่ายทหารร้างตั้งอยู่ มันเคยเป็นที่พักของทหารเกณฑ์ ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจ ที่ซึ่งหลายคนไม่ได้กลับมา ค่ายนี้ถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว ต้นยางขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น แต่ความน่ากลัวกลับเพิ่มขึ้นทุกคืน ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่า กลางดึกจะได้ยินเสียงคนเดิน เสียงร้องโหยหวน และเสียงปืนดังแว่วมาจากค่าย หลายคนเห็นเงาดำๆวิ่งผ่านระหว่างต้นยาง เงาของทหารที่ตายไปแล้ว ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในค่ายนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีทหาร แต่เป็นเขา ผีเฝ้าสถานที่ ว่ากันว่าเขาคืออดีตนายทหารที่เสียชีวิตในค่าย เขาหวงแหนสถานที่แห่งนี้มาก มากจนใครที่เข้าไปในค่ายโดยไม่รับอนุญาตจะต้องเจอดี มีคนงานตัดยางคนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องผี เขาเข้าไปพักในค่ายตอนกลางคืน เพราะฝนตกหนัก เขาเล่าว่า ตอนที่เขากำลังจะหลับ เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ที่นี่ ที่ของฉัน แล้วเขาก็ได้สติอีกเลย เช้าวันต่อมา เขาถูกพบเป็นศพอยู่ในค่าย สภาพศพน่าสยดสยอง เหมือนถูกทรมานอย่างแสนสาหัส คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูบ้างไหม เสียงที่บอกว่าที่ไหนเป็นของใคร บางทีคืนนี้เขาอาจจะมาหาคุณก็ได้ เพราะเขาชอบคนที่ไม่เชื่อ และเขาชอบเสียงกรีดร้อง เตรียมตัวให้ดี เพราะเรื่องเล่าของผมยังไม่จบเพียงเท่านี้